สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรา ช่องที่ให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับยานพาหนะทางทหาร รถยนต์และเทคโนโลยียุทโธปกรณ์จากทั่วทุกมุมโลก ไม่ว่าคุณจะเป็นแฟนพันธุ์แท้รถยนต์ รถถังหรือผู้ที่ชื่นชอบเทคโนโลยีสุดล้ำ ที่นี่เราจะพาคุณไปรู้จักกับทุกอย่างอย่างละเอียด เข้าใจง่ายและอัปเดตล่าสุดเสมอ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับรถถังหลักของอินเดียที่พัฒนาเองในประเทศ รถถังที่ถือเป็นสัญลักษณ์ของความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีทางทหารของอินเดีย นั่นก็คือ Arjun Mk หนึ่ง A รถถังที่ผ่านการปรับปรุงจากรุ่นเดิมจนมีขีดความสามารถที่น่าทึ่ง และเป็นหนึ่งในรถถังที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในภูมิภาคเอเชียใต้ณปัจจุบัน Arjun Mk หนึ่ง A คือรุ่นพัฒนาเพิ่มเติมจาก Arjun Mk หนึ่ง ซึ่งเป็นรถถังหลัก Main Battle Tank ที่ออกแบบและผลิตโดยองค์การวิจัยและพัฒนากลาโหมของอินเดีย หรือ ดี อาร์ ดี โอ Defense Research and Development Organization เป้าหมายขององค์การพัฒนาคือการลดการพึ่งพารถถังนำเข้าอย่าง ที เจ็ดสิบสอง และ ที เก้าสิบ จากรัสเซียและสร้างรถถังที่เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมและยุทธศาสตร์ของอินเดียเอง Arjun Mk หนึ่ง A มาพร้อมการอัปเกรดมากกว่า เจ็ดสิบ รายการจากรุ่นก่อนหน้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของระบบป้องกัน ระบบตรวจจับและระบบอาวุธโดยสิ่งที่เด่นที่สุดคือระบบป้องกันเชิงรุกและเชิงรับที่ทันสมัย เช่นระบบป้องกันปฏิกิริยาแบบระเบิด Explosive Reactive Armor เอ อาร์ และการติดตั้ง Active Protection System ที่ช่วยตรวจจับและทำลายกระสุน อาร์ พี จี หรือขีปนาวุธต่อต้านรถถังก่อนจะถึงตัวรถถัง ในด้านขุมพลัง Arjun Mk หนึ่ง A ใช้เครื่องยนต์ดีเซล หนึ่งพันสี่ร้อย แรงม้าที่สามารถขับเคลื่อนรถถังที่มีน้ำหนักกว่า หกสิบแปด ตันได้อย่างมีประสิทธิภาพความเร็วสูงสุดบนถนนอยู่ที่ประมาณ ห้าสิบแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และสามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อย กิโลเมตรต่อการเติมน้ำมันเต็มถัง ระบบอาวุธหลักของ Arjun Mk หนึ่ง A คือปืนใหญ่ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร แบบ smoothbore ที่สามารถยิงกระสุนเจาะเกราะพลังสูง กระสุนระเบิดแรงดันและกระสุนต่อต้านอากาศยานได้อีกทั้งยังสามารถยิงขีปนาวุธนำวิถีเลเซอร์ได้ด้วย ทำให้ Arjun Mk หนึ่ง A มีความสามารถในการยิงเป้าหมายระยะไกลได้อย่างแม่นยำ โดยที่ลูกเรือไม่ต้องเสี่ยงเข้าใกล้ศัตรู ระบบควบคุมการยิงได้รับการปรับปรุงให้ล้ำสมัยขึ้น โดยสามารถตรวจจับเป้าหมายได้ทั้งในเวลากลางวันและกลางคืน ระบบติดตามอัตโนมัติช่วยให้สามารถยิงขณะเคลื่อนที่ได้แม่นยำ นอกจากนี้ยังมีระบบตรวจจับเลเซอร์และระบบแจ้งเตือนเมื่อตัวรถถังถูกเล็งด้วยเลเซอร์จากศัตรู Arjun Mk หนึ่ง A ยังมีระบบป้องกัน ซี บี อาร์ เอ็น Chemical Biological Radiological and Nuclear ที่ช่วยป้องกันลูกเรือจากสารเคมี อาวุธชีวภาพ และกัมมันตรังสี ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในสงครามยุคใหม่ที่ภัยคุกคามไม่จำกัดแค่กระสุนหรือระเบิด ในด้านเทคโนโลยีเสริมรถถังรุ่นนี้ติดตั้งระบบอินเตอร์คอมสำหรับลูกเรือ ระบบแสดงผลดิจิทัลแบบครบวงจร และระบบนำทางผ่านดาวเทียม จี พี เอส ซึ่งช่วยในการปฏิบัติการในภูมิประเทศที่ซับซ้อนหรือในเวลากลางคืน นอกจากนี้ยังมีการติดตั้งระบบดับเพลิงอัตโนมัติที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกเรือในกรณีเกิดการโจมตีหรือเพลิงไหม้ แม้ว่ารูปทรงของ Arjun Mk หนึ่ง A จะดูคล้ายกับ เอ็ม เค หนึ่ง เดิมแต่การออกแบบมีการปรับปรุงให้เหมาะสมกับสนามรบสมัยใหม่ เช่นโครงสร้างที่ลดแรงสั่นสะเทือนการกระจายน้ำหนักที่ดีกว่าและชุดล้อสายพานที่แข็งแรงขึ้นเพื่อให้สามารถเคลื่อนที่ได้ดีทั้งในพื้นที่ทรายและพื้นที่ภูเขา ในแง่ขององค์การใช้งาน Arjun Mk หนึ่ง A ได้รับการทดสอบอย่างเข้มงวดในสภาพภูมิประเทศต่างๆของอินเดียเช่นทะเลทรายทาร์ที่มีอุณหภูมิสูงมาก และพื้นที่ภูเขาในแถบแคชเมียร์ที่มีอุณหภูมิติดลบ รถถังรุ่นนี้สามารถผ่านการทดสอบทั้งหมดได้อย่างน่าประทับใจ ซึ่งแสดงถึงความยืดหยุ่นและความทนทานที่สูง ราคาของ Arjun Mk หนึ่ง A นั้นอยู่ที่ประมาณ สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ ล้านรูปีอินเดียต่อคันหรือคิดเป็นเงินไทยประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับจำนวนที่สั่งผลิตและสเปคพิเศษที่เพิ่มเติม ราคาดังกล่าวถือว่าไม่แพงเมื่อเทียบกับรถถังระดับเดียวกันจากประเทศอื่น เช่น เอ็ม หนึ่ง Abrams ของสหรัฐอเมริกาที่มีราคาสูงกว่า สองร้อย ล้านบาทต่อคัน หรือ Leopard สอง เอ เจ็ด จากเยอรมนีที่มีราคามากกว่า สองร้อยห้าสิบ ล้านบาทต่อคัน จุดแข็งสำคัญของ Arjun Mk หนึ่ง A ไม่ได้อยู่ที่แค่ราคาหรือเทคโนโลยีเท่านั้น แต่ยังอยู่ที่ความสามารถในการปรับปรุงและผลิตในประเทศอินเดียเอง ซึ่งช่วยลดต้นทุนในระยะยาว และสร้างความมั่นคงให้กับกองทัพบกอินเดียในการพึ่งพาอาวุธภายในประเทศ แม้ว่าจะมีข้อวิจารณ์บางส่วนเกี่ยวกับน้ำหนักของรถถังที่ค่อนข้างมาก และข้อจำกัดในการเคลื่อนที่ผ่านสะพานหรือพื้นที่แคบ แต่ด้วยการปรับปรุงล่าสุดปัญหาเหล่านี้ได้รับการแก้ไขอย่างต่อเนื่อง และ ดี อาร์ ดี โอ ยังคงดำเนินการพัฒนาเวอร์ชั่นต่อไปอย่าง เอ็ม เค สอง เพื่อให้ตอบโจทย์สนามรบยุคใหม่มากยิ่งขึ้น Arjun Mk หนึ่ง A เป็นเครื่องหมายของความพยายามในการพึ่งพาตนเองของอินเดียในด้านอาวุธยุทโธปกรณ์ และเป็นก้าวสำคัญของอุตสาหกรรมกลาโหมภายในประเทศ ในอนาคตเราอาจจะได้เห็น Arjun Mk หนึ่ง A หรือเวอร์ชันใหม่ๆในภารกิจสันติภาพของสหประชาชาติ หรือแม้แต่ในตลาดส่งออกไปยังประเทศพันธมิตรที่ต้องการรถถังคุณภาพสูงในราคาที่เหมาะสม ถึงแม้ว่าในระดับโลก Arjun Mk หนึ่ง A อาจจะยังไม่ใช่ชื่อที่โดดเด่นเท่า เอ็ม หนึ่ง Abrams Challenger สอง หรือ Leopard สอง แต่ในบริบทของเอเชียใต้และการป้องกันประเทศอินเดีย รถถังรุ่นนี้คือก้าวกระโดดที่สำคัญ และเป็นสิ่งที่แสดงให้เห็นว่าอินเดียสามารถยืนหยัดในด้านเทคโนโลยีทางทหารด้วยตัวเอง นี่คือทั้งหมดเกี่ยวกับ Arjun Mk หนึ่ง A รถถังหลักของอินเดียที่กำลังได้รับความสนใจมากขึ้นเรื่อยๆจากทั้งภายในประเทศและต่างประเทศ ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่เราจะนำเสนอในเร็วๆนี้ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ หากคุณต้องการสคริปต์ในรูปแบบไฟล์หรืออยากให้เพิ่มภาพประกอบสำหรับวิดีโอ บอกผมได้เลยครับ